Congratulation to you เพื่อนคนนี้จะคอย
ได้มั้ง
สวัสดีครับผมตูนปี2นะครับ
สวัสดีครับผมเพชรปี2ครับ
สำหรับวันนี้พวกผมก็ขอมา พูดคำว่า Congratulation นะครับ
นั่นก็คือสุขสันต์วันขึ้นปีใหม่เองครับผมเองอ๋อ
ไม่ใช่ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่บัณฑิตใหม่ทุกคนที่ได้จบการศึกษาจากที่นี่ไปนะครับ
ใช่ครับยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยครับก็ขอให้การที่พวกพี่ได้จบการศึกษาจากที่นี่ไปก็ขอให้ได้การได้งานที่ดีขึ้นได้มีฐานะที่ดีขึ้นจากการทำงานสายนี้นะครับ
ถูกต้องครับขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ร่ำรวยร่ำรวยครับทุกคน
สาธุเฮงๆเฮ้
เฮ้ย
วันนี้คงเป็นวันที่ดีเหลือเกิน สิ่งที่ฝันที่เคยพยายาม ตั้งใจ